สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจริงใจ ภัคนิรามัย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนป่าไม้อุทิศ 4 วันนี้จะมาร้องเพลงการเกิด Actionpotential เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ระยะพักมันจะมีการปั๊มอยู่แล้ว มีโซเดียมออก3โพแทสเซียมเข้า2ข้างนอกบวกข้างในลบ พอครบกระบวนการปั๊มน้องโปน้องโซ หากกระตุ้นจนถึง threshold เป็นผลให้โซเดียมเปิดประตูโซเดียมข้างนอกวิ่งเข้ามาอยู่ในเซลล์ เกิดการสลับขั้วนอกและในสลับเรียก depolarize depolarize repolarize กลับไปเป็นขั้วเดิม Na โซเดียมอันเดิมมันจะปิดประตูไว้ รูโพแทสเซียมเปิดแทนดันโพแทสเซียมออกไปนอกและในให้มันเหมือนเดิม อยากให้มันเป็น100%ก็มันไม่ยากเย็นก็แค่ปิดประตูแค่นั่นไงแล้วจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ดังใจโอ้โห โอ้โห อือหือ